คืนนี้มันช่างดีเลิศเลอ คืนนี้ที่เราได้พบเธอ ฉันได้ยินแค่เพียงเสียงเธอ เพลิดเพลินเหลือเกิน เรื่องของเธอช่างน่าสนใจ เรื่องของเราฉันคิดไปไกล ได้ใกล้ขนาดนี้นี่ฉันฝันไปใช่ไหม อยู่คุยกันคืนนี้เขาพยายามนิทรา กลัวจะช้าไม่คำร่ำลาบทสนทนาที่เธอเอ่ยมา ไป อยู่คุยกันคืนนี้เขาพยายามนิทรา แต่งเติมคำคืนนี้เรากับงานวิวาห์บทสนทนาไม่รู้เวลาฉันฟังแต่เธอ
ในงานวิวาห์ที่มีไม้ดอกท่ามกลางหมู่หมอกยามสนธยาดนตรีบรรเลงเป็นเพลงประกอบมีเพียงเราสองอยู่สนทนา
อย่างข้าพบศพพักก็พลันหลงรักในตัวเจ้า สนอประหนึ่งเสียงเพลงบรรเลงไพเราะหาเปรียบเหมือนใครเล่า
อยากชวนเราสนทนาฉันชอบจะฟังเธอสาธยายอยากต่อเวลานิทราฉันภาวนาไม่ฟ้าทลาย
Talking, I'm dreaming, got lost in your eyes. เราแอบอิงเราพักพิง underneath the sky. เรื่องของเธอฉันน่าสนใจ เรื่องของเราฉันคิดไปไกล ได้ใกล้ขนาดนี้นี่ฉันฝันไปใช่ไหม อยู่คุยกันคืนนี้ก็พยายามนิทรา ต้องรอจะเช้าไม่ให้คำร่ำลาบทสนทนาที่เธอเอ่ยมาน่าฟังกว่าใคร อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทราแต่งเติมคำคืนนี้เรากับงานวิวาห์บทสนทนาไม่รู้เวลาฉันฟังแต่เธอ เดือนเดือนฟ้าพระพร้อมดาราแพ้พ่ายแต่เธอ ช้ารอยว่าใจจะเผลอแค่เพียงสบตา อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทรา ไม่ให้คำร่ำลา สนทนาที่เธอเอ่ยมา น่าฟังกว่าใคร อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทราแต่งเติมคำคืนนี้เราต้องงานวิวาห์บทสนทนาไม่รู้เวลา ฉันฟังแต่เธอ คืนนี้คำพันยามนิทราแต่งเต็มคำคืนนี้เรากับงานวิวาห์ก็สนทนาไม่รู้เวลาฉันฟังแต่เธอ
เรามาคอนเสิร์ตชื่อ Sleepover Party ทั้งที
ครับ
เราจะปาร์ตี้ชุดนอน เอ้ย ผมขอโทษครับ
เอา
โอ้กำลังบิ้วมันเพลินๆเลยขอโทษ
ถึงแล้วเมื่อกี้นะ
เรามา Sleepover Party Concert
ครับ
เราจะปา
เรามา Sleep Over Party Concert ทั้งที
เราจะไม่ปาร์ตี้ชุดนอนได้ยังไงครับเอออันนี้เป็นสคริปต์ อันนี้ผมผมตั้งใจให้ทุกคนมีรอยยิ้มไง
น่
น่ารักไหม
น่ารักไหมครับ
แต่ว่าวันนี้ผมเห็นคนเขาใส่แบบนี้มาด้วยนะ
ใช่ใช่เห็นคนใส่มาเยอะเลยเนาะ
ใช่
ใช่ผมเห็นคนใส่เลยเดียวกับผมเลยอะ
ใช่
อันนี้เลย
เหมือนกันเราเหมือนกันครับ
เฮ้ยขอดูใกล้ๆได้ไหม ขึ้นไปดูให้หน่อย เออเช็คโอ้ยน่ารักมากไหนหมุนตัวขึ้นหมุนตัว เออเฮ้ยน่ารักอ่ะ
ชอบอันนี้อ่ะน่ารักอ่ะ
อุ้ยหมายถึงว่าไอ้ไข่ดาวข้างในอ่ะ
อ๋ออันนี้ออกแนวหิว
หิวหิวอันนี้
ใช่ชุดนอนน่ารักขนาดนี้ต้องขอบคุณ Sleep to Sleep นะครับเสื้อผ้าของเรานะครับ แบบนี้เราใส่ในบ้าน Two Houses ของเราด้วย นอนแต่ว่าเราพูดถึงเรื่องบ้านของเราแล้วบ้าน Two Houses
ครับ
ครับผม
แล้วมาขนาดนี้ แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
มัน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ไปไหน
มันไปไหนอ่ะ
อยากยืนโชว์ชุด
ใช่ว่าอะไร
เฮ้ยโชว์ด้วย
เออเออมาโชว์ตรงกลางมาโชว์ตรงกลาง
โชว์ตรงกลางตรงกลางขอตรงกลาง
มาโชว์ตรงกลางให้เขาเห็น center
โอเค
มามามา
อ่ะทำแคมเปญมา
หนึ่งสองสาม
แชะ
อีกลารักแล้วอย่างเงี้ย
ลูกค้า
ครับก็จริงจริงๆอ่ะเราทุกคนอาจจะเห็นเราในรายการอะไรเงี้ยจุดประสงค์ของเราที่มานั่งรวมกันตรงเนี้ยเราอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศการคุยกันของพวกเราว่าแบบว่าหลังเบื้องหลังกล้องแล้วมันมีอะไรบ้าง เราอยากมาพูดคุยใน topic ต่างๆ ว่าพวกเรามีความรักมีแต่ละคนมีความคิดยังไงครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงแพทเทิร์นเลยเพราะแพทเทิร์นพูดน้อยมาก
ใช่ครับอยู่ในบ้านผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
แต่จริงๆ ถ้าสมมติเราเล่าทุกอย่างในวันเนี้ยมันก็จะไม่ได้จบแล้วมันก็จะไม่ได้กลับกัน มันจะไม่เป็น sleep over มันจะเป็น sleep here concert
Forever sleep forever
เอาเป็นว่า ผมขอเปิดช่วง
เฮ้ย
Two Houses Award ครับ
อ่า
เราจะมาทำการให้รางวัลกันนะฮะ
อันนี้
เออว่า
เฮ้ยเฮ้ยเขาเดินหน่อยครับ
อะไร
อันนี้ไม่ได้ขายชุด
อ่า
เฮ้ย
อะไรอะไร
ผมจะเดินไปนะล้อเล่น นี่ครับ
อ่าเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
อะไรวะมามานี่นี่
เฮ้ย
ผู้เชิญรางวัล
ใช่ ผมเป็นผู้เชิญรางวัล ในนี้นะครับ จะมีรางวัลและก็ผู้เข้าชิงในหัวข้อต่างๆ พวกคุณพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แล้วผู้ชมตรงนี้พร้อมหรือยังครับ เอางี้ผมขอเริ่มที่รางวัลแรกเลยได้ไหมครับ
อ่ะ
มาครับ
ตอนแรกผมนึกว่าซองผ้าป่า
เฮ้ย มาครับรางวัลแรกนะครับ รางวัลเยาวชนก้นครัว
อ่า
ก้นครัว
แล้วเรารอบนี้นะครับ เรามีผู้เข้าชิงทั้งหมด สาม คนครับ
นั่นก็คือ
คนแรกนะครับ คุณเจมส์ครับ ในหัวข้อมาทำครับ แล้วก็คินครับมาชง
เออ
แพทเทิร์นมากิน
ทำชงกินครบเลย
มาเหมือนกันแต่จุดประสงค์ต่าง
แต่คนละกันใช่อ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้เราต้องได้เวลาโหวตแล้วครับ ทุกคนตรงนี้พร้อมโหวตไหมครับ เราจะให้รางวัลเยาวชนก้นครัว อันนี้แก่ใครพร้อมนะครับ
มา
หนึ่งสองสาม
แพทเทิร์นครับแพทเทิร์น
ถูกครับ รางวัลนี้ได้แก่แพทเทิร์นครับ เพราะว่านี่ไงผู้ชมเขาโหวต
อ๋อ
คุณจะเถียงไม่ได้นะ
ไม่เถียงเลย
เล่นนี่นะครับแพทเทิร์นได้รางวัลนี้ไปนะครับยินดีด้วยนะครับน้องแพทเทิร์นต่อไปต่อไป ผมขอกระจายให้ทุกคนดีกว่า
เฮ้ยมามา
มามามาใครอยากใครอยากบ้างครับ
ผมผิดอยากครับ
เฮ้ยมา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 
เอามาแบ่งฝั่งคินกันนะ
คุณโยนเร็วนะเมื่อกี้
พี่พี่มานั่งอ่านผมไหม
เอาเอาให้พี่ตองสักใบหน่อยครับ
อาทีละคนทีละคนทีละหัวข้อ
นี่อย่ามาแอบดูดิ
เออ
นิดนึงได้ไหมล่ะ
ครับผม และผมจะประกาศรางวัลต่อไปนะครับ เป็นรายชื่อผู้เข้าชิงนะฮะ
ทำไมต้องจริงจัง
หมดหมดรางวัลสาขาคนแว่นเยอะ prop แยะสายแฟร์มาแล้วจ้า
อันนี้ผมว่าไม่ต้องโหวต
ผมว่าไม่
ลองฟังผู้เข้าชิงก่อน
เดี๋ยวฟังผู้เข้าชิงก่อนฮะ หนึ่ง อินทวิตร้อยแว่น ภูมิจินร้อย props มาโหวตกันเลยไหม
อ่ะแค่นี้เหรอ
สอง
นี้เหรอ
สองคนฮะสอง
โอ้โห
คือคำตอบมันก็อยู่ในคำถามอยู่แล้ว
อินทวิตลุกขึ้นมา แล้วเรามาให้ผู้ชมโหวตกันเลยดีกว่า
จับมือไหม
เออ
และนี่คือการประกาศผลครั้งสำคัญ เราจะเริ่มประกาศ จากอันดับที่หนึ่ง
มันมีอันดับ
ผมขอซาวนะฮะ
รางวัลชนะเลิศได้แก่
ใครอ่ะ
อ้าว
เอา เอาใหม่อีกทีเอาใหม่อีกทีอ่ะพี่เจมส์พูดนะพี่เจมส์พูด
งั้น ให้ทุกคนเลือกดีกว่า รางวัลชนะเลิศได้แก่ โอ้
โอเคครับค่อนข้างเอกฉันท์ดี
เอกฉันท์ฮะ
คุณได้ยินใช่ไหม
คุณอินทวินนั่นเองครับ
พอทีพอละ
มง
ขอบคุณสำหรับคำขอบคุณสำหรับมงครับ
ยินดีด้วยครับอินทวิต
เข้าเข้าห้องนอนอินทวิตไปนี่ นอกจากจะมีหลวงพ่อชินจัง ยังมีแว่นเรียงรายกันประมาณ สิบสี่ กรอบได้ แล้วอินทวิตบอกผมว่ามันยังไม่หมดแค่นั้นนะพี่เมลผมยังมีในกระเป๋าอีกเยอะเลย เรียกว่าไม่ได้นับกันเลยทีเดียว
คือมีให้ครบทั้ง สิบสี่ คน
ใช่
ไป ต่อไปของบุญแล้วกัน ฝึกฝึกฝึกเป็น เอ็ม ซี อยู่หนูบอกพี่เขาเลย ทำมา
โหพี่บุญ
อ้างยัง และ รางวัลสาขา คุณครูกระดาษทราย
คุณครูกระดาษทรายเฮ้ย
คืออะไร
กระดาษทราย
คืออะไรขอดูชื่อผู้เข้าชิงดีกว่า
ผู้เข้าชิงคนแรกคือ ครูโนเอลสอนร้อง
เฮ้ย
ขัดเกลา
และคนที่สองคือคุณครูเจมส์สอนเต้นเออ
ฮะ มาได้ไง
เรียกเรียกว่าใครขัดเกลาได้มากกว่ากัน
อ่าใช่ ให้ทุกคนช่วยกันโหวต
อืม
เอาจริงๆพี่ว่าคำถามนี้มันค่อนข้างยากเพราะแต่ละคน ขัดเกลาต่างกันมาก
ใช่
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยเรื่องร้องกับเรื่องเต้น
งั้นให้ทุกคนพูดพร้อมกันละกันอ่ะสามสองหนึ่งใครครับ
เจมได้ยินไหมบ้าง
สูสีมาก
เห็นไหมครับผมบอกแล้ว
สูสีมากสูสีมากงั้นผมให้เสมอครับ
ว่าแล้วมันเป็นอย่างนี้
มงร่วมมง
คือมันสูสีกันจริง
อันนี้รางวัลร่วม
ยินดีด้วยนะครับ
อ่ะไปต่อไป น้องวิกเตอร์ฝึกเป็น เอ็ม ซี กับเขาบ้างสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม ซี นะสิน่าจะเป็นเรียงความเรื่องแม่ วันนี้มาประกวดแข่งขันเรียงเอ่ออ่านเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่านเรียงความ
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 อ่ะเริ่มอ่ะ
สวัสดีครับ
อันไม่ใช่อันนั้นมันคูณปะ
เอ่อรางวัลพี่ชายอบอุ่น รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร มีอยู่สองท่านนะครับ อ้าวทำไมกลายเป็น เอ็ม ซี แล้วอะ ก็มีโอป้าบุญกับ
เออ
เฮียเมล
เออ เฮ้ย
โอ้โห
แหม
เฮ้ย
สองคนนี้เขาก็อบอุ่นทั้งคู่เลยนะ เลือกยากเลือกยากครับ
ชอบใส่ชื่อนะ
แต่ผมชอบยศข้างหน้าคุณเมลมากเลย
เฮียเมล
เฮียเมล
นี่ก่อนดีกว่า
ล่าสุดที่มีคนเรียกผมชื่อนี้คืออนุบาลสองก็คือญาติผมที่อยู่อนุบาลหนึ่งเฮียเมลจ้าพาไปกินขนมหน่อยจ้า
เฮียเมลเฮียเมลครับ
เอาเขินเอาเขินเลย
อ่ะแล้วกลับมาที่ท่านคณะกรรมการที่อยู่ด้านหน้าเราก่อนนะฮะ
ครับผม
ถูกต้องมา
ได้กรรมการ
ถูกถูกถูกงั้นเรานับสามสองหนึ่งให้ทุกคนโหวตไหม
มา
ยับ
สามสองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหเสียงมันตีกันอีกแล้วอ่ะ
เรียกว่าเสมอไหม
โอป้าบุญก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะที่เขาก็ยังเป็นวิชาที่อบอุ่นของเรา
ใช่
เพราะงั้นรอบนี้ผมให้เสมอ
เออ
เพราะทั้งสองเป็นพี่ชายที่อบอุ่น
ได้
ใช่
ไปฮะไปไปต่อไปต่อไป
เฮ้ยพี่
เดี๋ยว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 เป็นมุกเป็นมุก
รางวัล
โอ้โหจะได้รอเรือของเจมส์จริง
รางวัลเก่งจริง ๆ เลยนะ ตัวแค่นี้เฮ้ยเขามาละหนึ่งวิกเตอร์หลานยายสองสมาร์ทหลานมากสามอาร์ตี้เจี๊ยบเล็กสี่
วันนี้เยอะนะ
ผู้เข้าชิง
เยอะมาก
เยอะมาก
คุณอันนี้ unit น่ารักมากนะ
ถูก
ยากนะ
อันนี้ยากแฮะหลานยายหลานมาลูกม้าเจี๊ยบเล็ก อะไรนะเดี๋ยวฮะ ผมอยากรู้มากเลยใครเป็นคนคิดไอ้คอนเซปต์ด้านหลังให้ วิกเตอร์หลานยายครับ สมาร์ทหลานม่า สตรองลูกม้า อาร์ตี้เจี๊ยบเล็ก ครับ
และเสียงในห้องส่งบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแย่งกันพูดค่อยๆพูดใจเย็นๆ เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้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  เดี๋ยวผมจะไล่ทีละหนึ่งชื่อ เสียงกรี๊ดใครดังที่สุดคนนั้นชนะไป วิกเตอร์หลานยาย มันมีวิกเตอร์หลานตาบ้างไหมทำไมต้องหลานยาย เฮ้ย ว้าว ว้าว สมาร์ทหลานมาก ถือว่า
เดซิเบลพอๆกัน
เราจะเก็บ secret มาสุดท้าย อาร์ตี้เจี๊ยบเล็ก
เสียงมันเท่ากันไม่ธรรมดา เดซิเบลมันเท่ากัน
สตรองลูกม้า
และผู้ชนะได้แก่พี่กันดั้มครับ
หรอ
นี่แหละความรู้สึกตอนจุ่มได้ตัว secret
ไม่มีชื่อในนั้นเลย
ไม่มีชื่อนั้น
ไม่อยู่หน้ากล่อง
แต่จากที่ฟังอ่ะเสียงอ่ะดังเท่ากันหมดเลย
เอาไงเสมอไหม
ผมว่าต้องเป็นรางวัลร่วมอีกแล้ว
ใช่ครับ งั้นก็ เสมอ
มา
อันนี้ยากมากผมให้เลยอันนี้ยากมาก
รางวัลอันสุดท้าย มันจะต้องเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ secret และรางวัลนี้ชื่อว่า เอา รางวัลนี้ชื่อว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นตลก เออโดยเราจะมีผู้เข้าชิงทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะฮะถ้าผมเรียกชื่อใครต่อไปนี้ขอให้คนนั้นลุกขึ้นนะโอเคปะ คนแรก เก่งสายกวน
ทำไมแป๊บนึงแป๊บนึงคอเคล็ดเหรอหรือยังไง
แล้วทำไมคนอื่นไม่ออกมาสักที
แล้วคน
เราเรียกชื่ออยู่
ภูมิถิ่นสายหมี
เดินด้วยเดินเดิน
ตามไปช่วยกันหน่อย
เออ
ตึม
เออ
เสื้อนอนเหมือนกัน
ไอชุดคู่ด้วย
ชุดคู่ด้วย
ไป และคนสุดท้ายตัว secret ของเรา คุณกันดั้มครับ เรียกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลของภูมิถิ่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่นะเมื่อ
ไม่ได้เหรอ
แค่ภูมิถิ่นไม่ใช่เหรอ
ก็เราจะมาโหวตกันในเนี้ยทุกคนคิดว่าใครที่เป็นสายกวนที่ตลกมากที่สุดฮะ
เสียงค่อนข้างชัด
ดิฉันเอง
เจม
ฉันไม่ใช่คนตลก
หรอ
เก่งว่าอันนี้เก่งน่าจะแพ้แล้วเพราะว่าปกติเป็นคนนิ่งๆ ฮะ
อ้าวพี่ ไม่ทันจริงๆขอโทษขอโทษ
คิดไม่ทัน
ไม่ทัน
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
อ่ะอ่ะเอาอย่างนี้ทุกคนโหวตและทีนี้ผมอยากรู้ถ้าสมมติเราลองเปลี่ยนเป็นเพื่อนโหวตดู ทุกคนคิดยังไง
เรานั่งลง
จากการที่เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยอะมา
คือที่จริงอ่ะมันตลกกันคนละแบบจริง
เออจริง
ๆหรือเอาเน้นภาพรวมแล้วกันตลกภาพรวม
ตลกภาพรวม
ต้องมายืนฟังรางวัลตรงนี้
เออ เราลองชี้ไหมเราลองชี้ไหม
ไม่ไม่แต่ว่าตามหลักการเราต้องอยู่ center ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนจะได้เห็น
อ๋อโอเคโอเค
เห็นว่าเราใครตลกกว่า
ได้งั้นงั้นเอางี้เรายกมือกันดีกว่า เพราะว่าชี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะ
งั้น
งั้นเรา
สามคนหันหน้าไปทางนู้นดีกว่า
เออสามคนหันหน้าไปทาง
ห้ามเห็นห้ามเห็นห้ามเห็น
โอ้ยใจ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนั่นเป็นอะไรนั่นเป็น
เก่งอะไรเก่ง
นั่นเป็นอะไร
ลุ้นฮะลุ้น อ่ะเอาเอาเอาใหม่อีกทีหนึ่งสองสาม
นับนะนี่คือตื่นเต้น
อ๋อ
ไม่ใช่หนาว
เฮ้ย
นี่ไงพี่ชายที่
ชายที่อบอุ่นเห็นเขามีเสื้อคลุมกันหมดไงผมน้องผมยอมไม่ได้
ขอบคุณนะครับ
ต้องมีบ้าง
เรากลับกัน
เฮียมิว
พวกเรา
กลับอ่ะ
เฮ้ยเอามามาเริ่มโหวตเริ่มโหวตอ่ะคุณกันดั้มก่อนทุกคนคิดว่าใครคิดว่าคุณกันดั้มตลกสุดอ่ะ หนึ่งสองสาม
สามคะแนน
เอาโอ้โห
เฮ้ยแล้วพูดคะแนนทำไมคุณอินทวี
ของคุณ
สามร้อยหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นสามร้อย
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปน้องเสื้อเหลืองน้องเสื้อเหลืองหน่อยมาหนึ่งสองสาม
โหอย่างนี้แพ้แน่นอนเลย
คนต่อไปภูมิถิ่น
เอางี้นะโหทุกคนเลย ตอนแรกว่าจะฟังจากเสียงคนโหโหโหหมดเลยสามอัน
เชื่อใครได้
และคนที่เป็นผู้ชนะก็คือ ภูมิจิตครับ
ไปพวกเรากลับ ทำไม
ก็คือแล้วคือใส่เสื้อคลุมเป็นไฟจราจร
อยากรู้อยากรู้ภูมิถิ่นรู้สึกยังไงภูมิถิ่นเป็นคนตลกจริงไหมอ่ะภูมิถิ่นลองพูดลองแก้ต่างหน่อย
ผมว่าไม่นะ
คือคือพูดแค่ตลกเหรอ
จริงๆอ่ะผมไม่ใช่คนตลกทุกคน
เออ กล้าจะพูด
ข้างล่างคือขำรอแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ขอบคุณครับผมดีใจกับรางวัลนี้มาก มันเป็นเกียรติที่สุดในชีวิตผมเลย
ไอ้คุณดีใจ
ดีใจแย่เลยเนี่ยวันเนี้ย โอ้โหข้างล่างขำแบบ
ครับก็ทุกคนฟังเรื่องเล่าย้อนหลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เออใกล้ต้องถึงเวลานอนแล้วไหมครับ
ใช่เราเมามอยกันดึกแล้วเนาะ
ง่วงไหมครับ ทุกคนง่วงไหมครับเออผมผมเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกง่วงแล้วครับ แล้วก็ คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับไม่ฝันนะครับ
เธอนอนไม่ค่อยหลับให้ฉันช่วยได้ไหม เห็นแล้วฉันก็เป็นห่วง ช่วงนี้เธอฝันร้ายหรือเปล่า มีอะไรลองเล่าให้ฟัง นี่คือเราไม่ต้องเสียงดัง ฉันรับรองเธอทั้งวันทั้งคืน Your dreams come true Make the skies turn blue Underneath the moon only me and you เราจะฝันทำไมถ้าชีวิตจริงมีเธออยู่ ดึกแล้วนะ นอนกันไหม เดี๋ยวจะให้รางวัลคนรีบเข้านอนเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรให้ฉันช่วยกล่อม ขอให้หลับไม่ฝัน ถ้าฝันก็ขอให้ฝันถึงฉัน ขอให้หลับไม่ฝันคนดีพรุ่งนี้เราจะได้รีบคุยกัน
Dreams are never end อยากเห็นเธอทุกๆ moment
ชีวิตที่มีเธอคง perfect Oh baby เธอคือตัว secret
ไม่ฝันคิดถึงฉันบ่อยๆ ตื่นขึ้นมาด้วยความคิดของอร่อย
ที่ทักมาบอกเลยไม่ได้อ่อยห่วงนิดหน่อยอยากจะคุยบ่อย
นอนกันไหม เดี๋ยวจะให้รางวัลคนรีบเข้านอน
ไม่ใช่ไหม ไม่เป็นไรให้ฉันช่วยกล่อม
ขอให้หลับไม่ฝัน จะฝันก็ขอให้ฝันถึงฉัน ขอให้หลับไม่ฝันคนดีพรุ่งนี้เราจะได้รีบคุยกัน ลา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  ลาลาลา ลาลา ขอให้เราไม่ฝัน จะฝันก็ขอให้ฝันถึงฉัน ขอให้เราไม่ฝันคนดีพรุ่งนี้เราจะได้รีบคุยกัน
Good night นะ ดีใจ อยากให้แมลงมากัดนะ เฮ้ย ไปไหนกันอะ เอ้า แล้วผมต้องไปไหนอะ ต้องไปก็ไม่ปิดไฟ